มาหาใครอ่ะ
ใช่คุณกวนเจียนจื้อหรือเปล่าครับ
ผมเองอ่ะ
เราเป็นทนายของกรุ๊ปเย่าซิงผมแซ่ไม่
เอาปัวเหยียน ลูกความของผมได้รับจดหมายทนายของคุณกล่าวหาว่าแอปเข็มทิศของเขาลอกจากแอป Compass Course ของคุณ ผมเป็นทนายของเขา ผมคิดว่าผมมีหน้าที่ที่ควรจะบอกให้คุณรู้เราจะสู้คดีกันยังไง เราจะพิสูจน์ให้ผู้พิพากษารู้ว่าแอปตัวนี้จะสร้างขึ้นโดยลูกความและทีมงานขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทุ่มเททรัพยากรและเวลาจนออกมาเป็นชิ้นงานที่ดีไม่ใช่ว่าคนเดียวจะทำได้ ผมเชื่อว่าผู้พิพากษาจะเห็นว่านี่เป็นคดีปรักปรำ ดังนั้นเมื่อถึงสุดท้ายฝ่ายเราจะชนะแน่นอนพอเราชนะแล้วค่าทนายทั้งหมดเราจะมาคิดบัญชีที่คุณ และจะยื่นขอศาลด้วยว่าให้คุณรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ตอนนี้ยังพอมีเวลาเราแนะนำให้คุณถอนฟ้อง ทางเราจะไม่สืบสาวราวเรื่อง
ปรักปรำ พวกคุณคิดจริงๆเหรอว่าผมคนเดียวจะเขียนแอปนั้นไม่ได้พวกคุณรู้ไหมว่า Google เนี่ยเขียนจากคนหนุ่มที่มีอายุน้อยกว่าผมอีกพวกเขาเคยแลร์รี่เพจกับเซอร์เกย์บริน Facebook ที่เปลี่ยนสังคมของโลกใบนี้ก็เขียนจากนักศึกษาที่เรียนไม่จบรู้จักมาร์คซักเกอร์เบิร์กไหม พวกคุณเอาอะไรมาตัดสินว่าผมปรักปรำผมใช้เวลา5 ปีเต็มๆเขียนแอปนี้ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จสร้างแอปที่มีศักยภาพและหลายๆคนอยากใช้ แต่นั้นถูกคนขโมยไปแถมยังถูกพวกคุณย้อนมาฟ้องว่าผมปรักปรำเขา
แปลว่าคุณยังยืนยันในคำพูดของตัวเอง
คำพูดเหรอ พวกคุณยังคิดว่าผมพูดส่งเดชเหรอผมมีขั้นตอนการสร้างแอปนี้ขึ้นมาไม่เชื่อก็ดูสิ ทุกๆโค้ดในนี้ผมเป็นคนพิมพ์ด้วยมือของผมเอง ผมไม่รู้ว่าลูกความของพวกคุณบอกพวกคุณว่ายังไง หรือว่าคุณเป็นทนายผมมีลูกความจ่ายเงิน ไม่ว่าจริงหรือเท็จพวกคุณทำตามหมด ผมไม่มีเงินเท่าลูกความของพวกคุณ แต่ผมเชื่อว่าบันทึกในคอมพิวเตอร์ของผม ผมพิสูจน์ให้ผู้พิพากษาเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้ผมเป็นคนเขียนเองกับมือ ตอนนี้ผลงานของผมโดนขโมย ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนหรือยังมีโอกาสที่จะเขียนแอปอื่นอีกไหม แอปตัวนี้เป็นหยาดเหงื่อทั้งชีวิตของผม
毫无自信心堕落，堆积了伤口。埋伏前奏，背向初心的变奏，被爱是个奢侈的引诱。